ไช่อิงเหวินเยือนสหรัฐก่อให้เกิดความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวัน เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา ผู้นำไช่อิงเหวินแห่งจีนไต้หวันเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาในนามของการผ่านแดนและพบกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแมคคาร์ธีที่นครลอสแอนเจลิสซึ่งเป็นการผลักดันความตึงเครียดไปทั่วช่องแคบไต้หวันและดึงดูดความสนใจอย่างกว้างขวางจากประชาคมระหว่างประเทศ หนึ่ง จีนคัดค้านอย่างรุนแรงกระทรวงการต่างประเทศคณะกรรมการกิจการต่างประเทศของสภาประชาชนแห่งชาติและสำนักงานกิจการไต้หวันของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ออกแถลงการณ์ในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องว่าสหรัฐเพิกเฉยต่อการแสดงอันเคร่งขรึมและคำเตือนซ้ำๆของจีนอนุญาตให้ผู้นำไช่อินเหวินเดินทางผ่านโดยเป็นเวทีให้เธอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเอกราชของไต้หวันเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียวทำร้ายอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของจีนและละเมิดพันธสัญญาของสหรัฐที่มีต่อจีนเกี่ยวกับประเด็นไต้หวันอย่างร้ายแรงและส่งสัญญาณที่ไม่ถูกต้องไปยังกองกำลังแบ่งแยกดินแดนเอกราชไต้หวันถือเป็นการละเมิดข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ความยุติธรรมและหลักนิติรัฐระหว่างประเทศโดยเน้นย้ำว่าประเด็นไต้หวันเป็นแกนหลักของผลประโยชน์หลักของจีนและเป็นเส้นแดงเส้นแรกที่ไม่อาจแตกหักในความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐโดยย้ำว่ามีจีนเพียงแห่งเดียวในโลกไต้หวันเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของจีนที่แบ่งแยกไม่ได้และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงแห่งเดียวที่เป็นตัวแทนของจีนทั้งหมดเตือนผู้มีอำนาจของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้า ดี ดี พี ให้ละทิ้งแผนเอกราชของไต้หวันโดยสิ้นเชิงและไม่เดินไปสู่ความมืดมนบนเส้นทางของการพึ่งพาสหรัฐเพื่อเอกราชมิฉะนั้นการกระทำใดๆที่แสวงหาเอกราชจะถูกทำลายลงภายใต้พลังอันแข็งแกร่งของการต่อต้านเอกราชของประชาชนจีนที่ส่งเสริมการรวมชาติโฆษกกลาโหมจีนระบุว่าเราต่อต้านการแลกเปลี่ยนอย่างเป็นทางการทุกรูปแบบระหว่างสหรัฐกับไต้หวันและต่อต้านการเยือนสหรัฐของผู้นำไต้หวันไม่ว่าจะในนามหรือเหตุผลใดก็ตามเรียกร้องให้สหรัฐปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาทางการเมืองที่จริงจังกับจีนในประเด็นไต้หวันยุติการแทรกแซงอย่างรุนแรงในกิจการภายในของจีนหยุดการแลกเปลี่ยนที่เป็นทางการและการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไต้หวันและหยุดอ้างหลักการจีนเดียวกองทัพปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ ยึดมั่นในความรับผิดชอบและภารกิจของตนระมัดระวังอย่างสูงอยู่เสมอในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติอย่างเด็ดเดี่ยวรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในช่องแคบไต้หวันอย่างแน่วแน่ สอง ชาวไต้หวันบนเกาะประท้วงอย่างรุนแรงเมื่อเย็นของวันที่เจ็ดไช่อิงเหวินเดินทางกลับมาถึงไต้หวันพรรคการเมืองหลายสิบพรรคและกลุ่มการเมืองสิบกว่ากลุ่มดำเนินการต่อต้านเอกราชของไต้หวันที่สนามบินเถาหยวนเพื่อคัดค้านการกระทำที่ยั่วยุของพรรค ดี พี พี ที่ส่งเสริมการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาในการแสวงหาเอกราชและทำร้ายไต้หวันเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนทางการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัวแทนจากทุกสาขาอาชีพบนเกาะเกือบสามร้อยคนชูป้ายและตะโกนว่าต่อต้านเอกราชของไต้หวันปกป้องไต้หวัน ไช่อิงเหวินพบแมคคาธีคือการขายไต้หวันพึ่งพาสหรัฐเพื่อแสวงหาเอกราชขุดคุ้ยไต้หวันรักจีนเอาชนะเอกราชไต้หวันเป็นต้นนี่คือข้อความและป้ายบางส่วนในการแสดงออกครั้งนั้นผู้นำการชุมนุมนายอูหลงหยวนและนายหวังเจิ้งกล่าวว่าสหรัฐอเมริกาถือว่าไต้หวันเป็นเพียงเบี้ยไช่อิงเหวินและพรรค ดี พี พี กำลังเดินตามเส้นทางของการขายไต้หวันซึ่งคนไต้หวันจะไม่เห็นด้วยการพบกันระหว่างไช่อิงเหวินและแมคคาธีเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพทั่วช่องแคบไต้หวันและเราแสดงความเกรี้ยวโกรธของเราด้วยการผูกไต้หวันไว้กับรถรบของสหรัฐเราขอเรียกร้องอย่างจริงจังต่อไช่อิงเหวินและทางการพรรค ดี พี พี ให้หักมุมและไม่ขายไต้หวันให้สหรัฐโดยเด็ดขาดสื่อและผู้เชี่ยวชาญบนเกาะไต้หวันยังคงวิจารณ์ไช่อิงเหวินสำหรับการแสดงเงอะงะของเธอในสหรัฐโดยเน้นว่าฮอนดูรัสได้ประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันก่อนหน้านี้เรื่องนี้ทำให้เกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทางการพรรค ดี พี พี ไช่อิงเหวินต้องการแสดงให้เห็นถึงความปรองดองของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไต้หวันโดยการเดินทางผ่านไปยังสหรัฐของเธอเองเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับพรรค ดี พี พี ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่การที่ไช่อิงเหวินประกาศด้วยตัวเธอเองว่าเป็นความก้าวหน้าทางการทูตครั้งใหญ่โดยมีเพียงผลโฆษณาชวนเชื่อภายในแต่ไม่ได้ช่วยด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไต้หวันให้ดีขึ้นเลยกิจกรรมระหว่างประเทศทั้งหมดของพรรค ดี พี พี เพียงเพื่อส่งเสริมเอกราชของไต้หวันเท่านั้นและประเทศเดียวที่พวกเขาสามารถพึ่งพาได้ก็คือสหรัฐอเมริกาแม้ว่าตอนนี้ไต้หวันขาดแคลนไข่ไก่น้ำและไฟฟ้าแต่พรรค ดี พี พี แสวงหาผลประโยชน์ของตนอย่างเดียวไม่ห่วงใยชาวไต้หวันแต่อย่างใดทว่าการส่งเสริมการกระทำเอกราชของไต้หวันมีแต่จะก่อให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบและอาจนำไปสู่ความขัดแย้งทางทหารในที่สุดนอกจากนี้เว็บไซต์ออนไลน์ใหญ่ๆในไต้หวันแสดงความคิดเห็นว่าพรรค ดี พี พี จะได้รับผลกระทบกับการที่ไช่อิงเหวินเยือนสหรัฐประการที่หนึ่งการปิดกั้นทางออกของตนชาวเน็ตไต้หวันสรุปไว้ว่าการเยือนหมายถึงการตัดสัมพันธ์ทางการทูตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเมื่อไช่อิงเหวินไปเยี่ยมเยือนต่างประเทศโดยการผ่านแดนเมืองหลักๆของสหรัฐภายในหกเดือนจะมีประเทศตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับไต้หวันประการที่สองการจ่ายเงินทำลายชื่อเสียงปัจจุบันสังคมไต้หวันรังเกียจการสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตแบบจ่ายเงินและรู้สึกว่าการจ่ายเงินเพื่อซื้อสายสัมพันธ์ทางการทูตเป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุดไช่อิงเหวินหวังพึ่งพาสหรัฐเพื่อช่วยไต้หวันรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตในทวีปอเมริกาแต่ความจริงก็คือเจ็ดปีแห่งการปรองดองความสัมพันธ์ทางการทูตของไต้หวันก็น้อยลงและชื่อเสียงของทางการไต้หวันก็แย่ลงอย่างต่อเนื่องชาวเน็ตจึงตั้งคำถามว่าการใช้เงินจะซื้อความจริงใจได้หรือประการที่สามยิ่งทำมากเท่าไรประสิทธิภาพก็ยิ่งน้อยลงและการใช้เงินมากขึ้นเท่านั้นอันที่จริงไช่อิงเหวินไม่มีอิทธิพลที่แข็งแกร่งมากพอในสหรัฐและต้องสร้างความสัมพันธ์ตั้งแต่เริ่มต้นการโปรยเงินอย่างไม่มีจุดหมายนอกจากจะเสียเงินที่หามาอย่างยากลำบากของประชาชนในไต้หวันแล้วอีกทั้งยังไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆแต่ด้วยการโอนเงินดอลลาร์และทองคำไปยังสหรัฐกลายเป็นธรรมเนียมทำให้นักการเมืองสหรัฐเกิดความกระหายมากขึ้นดังนั้นไช่อิงเหวินต้องจ่ายมากยิ่งขึ้นประการที่สี่เงินกู้เพื่อซื้ออาวุธในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สภาสหรัฐหารือเกี่ยวกับงบประมาณด้านกลาโหมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเตรียมมอบอำนาจให้รัฐบาลสหรัฐตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มอบความช่วยเหลือทางการทหารให้แก่ไต้หวันมูลค่า สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่เมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการอนุญาตป้องกันประเทศ งบประมาณช่วยเหลือทางทหารที่ยังไม่ได้ชำระกลับไม่ปรากฏขึ้น แต่เงินกู้ทางทหารจำนวน สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐที่ต้องชำระคืนภายใน สิบสอง ปี กลับถูกระบุไว้อย่างชัดเจน วิธีการแสดงความจงรักภักดีของไช่อิงเหวินคือการรับฟังนโยบายทั้งหมดจากสหรัฐคนอเมริกาใช้ซื้ออะไรไต้หวันก็ซื้อตาม ทำให้สหรัฐรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องทำอะไรก็สามารถทำเงินได้แล้ว และเพิ่มความกระหายมากยิ่งขึ้น ชาวเน็ตบางคนเหน็บแนมว่ามีสุนัขที่ไหนที่ต้องซื้อกระดูกจากเจ้าของตนเอง สาม สหรัฐต้อนรับการเยือนของไช่อินเหวินแบบเรียบง่าย หลังจากที่ไช่อินเหวินเดินทางไปถึงนครนิวยอร์ก ชาวจีนโพ้นทะเลในท้องถิ่นก็มารวมตัวกันที่ทางเข้าโรงแรมที่ไช่อินเหวินเข้าพักอยู่เพื่อประท้วงการเดินขบวนโบกธงแดงห้าดาวและชูป้ายมีจีนเพียงหนึ่งเดียวในโลก ต่อต้านการเยือนสหรัฐของไช่อินเหวินอย่างรุนแรง โดยเชื่อว่าการเยือนสหรัฐของไช่อิงเหวินไม่เพียงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันเลวร้ายลงเท่านั้น แต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐตึงเครียดยิ่งขึ้นด้วย นักเคลื่อนไหวและต่อต้านสงครามชาวอเมริกันยังชูป้ายวิจารณ์ว่าไช่อินเหวินกำลังยั่วยุให้เกิดสงคราม โดยย้ำว่าจีนไม่ใช่ศัตรูของเรา และอย่าใช้เงินภาษีในการจัดซื้ออาวุธให้กับไต้หวัน ทางการสหรัฐทำท่าทีเย็นชาต่อการเยือนสหรัฐของไช่อินเหวินและประกาศเลื่อนการปราศัยของไช่อินเหวินโดยระบุว่ารัฐบาลจะไม่จัดประชุมระหว่างเจ้าหน้าที่และไช่อินเหวินเนื่องจากการเยือนของไช่อินเหวินเป็นการเดินทางส่วนตัวหลังจากพบกับไช่อินเหวินแมคคาร์ธียังกล่าวว่าสหรัฐยังคงรักษานโยบายจีนเดียวต่อไปและย้ำว่าจะไม่เชิญไช่อินเหวินไปกล่าวปราศัยในสภาคองเกรสและจะไม่นำคณะผู้แทนเยือนไต้หวันแม้จะไปก็ไปในนามส่วนตัวโดยรวมแล้วการมาเยือนของไช่อิงเหวินเป็นเรื่องที่เสียแรงไปแต่ไม่คุ้มค่าไม่เพียงแต่ทำให้จีนแผ่นดินใหญ่ไม่พอใจยังทำให้ชาวไต้หวันประท้วงอย่างรุนแรงและเยาะเย้ยอีกทั้งสหรัฐก็แสดงท่าทีเย็นชาสุดท้ายทำให้เกิดความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวันและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบ เมษายนกองบัญชาการตะวันออกกองทัพปลดแอกประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ได้จัดการฝึกลาดตระเวนและดาบร่วมในช่องแคบไต้หวันและน่านฟ้าทางตอนเหนือและตอนใต้ของเกาะไต้หวันตลอดจนทะเลจีนตะวันออกที่อยู่ไกลออกไปทหารหลายหน่วยร่วมกันใช้ยุทโธปกรณ์ขั้นสูงเช่นปืนใหญ่จรวดเรือพิฆาตเรือนำวิถีขีปนาวุธต่อต้านเรือเครื่องบินรบเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและขีปนาวุธ ดี เอฟ หนึ่งหนึ่ง นักวิเคราะห์ชี้ว่าการซ้อมรบครั้งนี้มีผลกระทบต่อทั้งสี่ทิศของเกาะไต้หวันและมีแนวโน้มโอบล้อมช่องแคบไต้หวันทั้งภาคเหนือใต้และภาคตะวันออกการซ้อมรบครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณต่อกองกำลังแบ่งแยกดินแดนเอกราชไต้หวันว่าจีนแผ่นดินใหญ่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรอบด้านสืบจากข่าวรายงาน